สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาที่สวนมะขามนะคะ ตามสัญญานะคะที่ได้คุยกันไว้นะคะ ก็ตอนนี้พี่ตีจะพามาดูว่ามะขามหวานของสวนคุณอานะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มจะ เป็นมะขามหมูแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครรู้จักหรือเปล่าว่ามะขามหมูหน้าตาเป็นยังไงนะคะ พี่ตีจะชอบมากนะคะ ส่วนตัวจะชอบทานมากมากๆเลยนะคะ ก็พอดีทางคุณอาบอกว่ามะขามเริ่มจะเป็นหมูแล้วนะคะ ก็เลย มาเด็ดไปฝากคุณพ่อด้วย แล้วก็ตัวเองก็จะทานไปด้วยเลยนะคะ มะขามหมูหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ มะขามเขาจะหน้าตาแบบห่ามแล้วนะคะ ใกล้จะสุกนะคะ เวลาเราแกะมาเนี่ย คือเปลือกของเขาอะ จะถอดได้แล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าสุกมากเนี่ยเขาเนื้อของเขาจะแห้ง แต่อันนี้คือยังมีความสดอยู่ แต่ว่าเขาสุก แต่ว่ายังมีความสด มีความเขียวอยู่นะคะ ทานได้ รสชาติจะออก เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ซึ่งเป็นรสชาติที่อร่อย ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทานมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า มีใครรู้จักหรือว่าเคยทานหรือเปล่านะคะ ที่สวนเนี่ยจะช่วงนี้จะเยอะมากๆนะคะ ก็ เรื่องของการเก็บนะคะ ถ้า เก็บไว้ได้ไม่เกิน 3-4 วันนะคะ ถ้ามากไปกว่านั้นก็คือเขาจะเกิดรานะคะ เราต้องทานให้หมดนะคะ เก็บไปแค่พอทานนะคะ ถ้ามีคนในครอบครัวเนี่ยเยอะแล้วก็เอาไปเผื่อนะคะ ก็ภายในวัน2วันเนี่ยก็ควรที่จะทานให้หมด แต่ว่าอย่าให้เกิน4วันนะคะ 3-4 วันนะคะ ถ้าเกินไปกว่านั้นเขาก็จะเกิดราแล้วเราก็ทานไม่ได้นะคะ เป็นราขาวๆนะคะ ค่ะ ก็ระหว่างที่พี่ตีเก็บเนี่ย รสชาติเขาก็จะ ออกหวานอมเปรี้ยว พี่ตีก็จะทานไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแกะให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ด้านหลังของพี่ตีนี่คือจะเป็นพันธุ์สีชมพู อุ้ยไม่ใช่ พันธุ์สีทองนะคะ อันนี้คือ ช่วงนี้ก็จะเริ่มออกเป็นมะขามหมูแล้วนะคะ พันธุ์สีทอง ก็ต้นถัดไปก็จะเป็นพันธุ์สีชมพูนะคะ ก็จะมีสุกเยอะอยู่นะคะ จะสุกเร็วกว่าเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่านะคะ หาดูว่า มะขามหมูเราจะ ใช้วิธีเก็บยังไง แล้วก็หายังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่านะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นมะขามพันธุ์สีทองนะคะ ลูกเขาก็จะโตกว่าสีชมพูนิดนึงนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้นนี้จะดกมากๆเลยนะคะ แต่ว่า สำหรับปีนี้นะคะมะขามที่คุณอา ได้บอกไว้นะคะ จะเป็นช่วงที่แล้งจัดนะคะ จะไม่ค่อยมีลูกนะคะ แต่สำหรับต้นนี้ก็โชคดีนะคะ ที่เขาดกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ตีจะหาก่อนว่าวิธีหา มะขามหมู หายังไงนะคะ วิธีของพี่ตีใช่ไหม เพราะว่า เดี๋ยวเราถ้าเราเก็บ ยังไม่ได้นะพี่ตีจะ ถ้าเป็นเด็กนะพี่ตีจะใช้นิ้วขูด ให้เป็นรอย แต่ว่าคุณย่าเคยสอนไว้ว่าอย่าใช้นิ้วขูด เพราะว่าจะทำให้มะขามมีรสเปรี้ยวนะคะ พี่ตีก็จะใช้วิธีกดดูนิดนึงนะคะ ถ้าเขามีความกรอบๆเนี่ยพี่ตีก็สำหรับเอาไว้ทานนะคะ ถ้าเอามือเนี่ยกดดูแล้วเขามีแบบนิ่มๆลงไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นมะขามหมูแล้วก็สามารถทานได้ แต่ถ้ากดลงไปแรงๆแล้วแบบเปลือกแตกเลยอย่างเงี้ยก็คือเป็นมะขามสุก แต่ถ้าเราจะนำไปเก็บ เพื่อไปขายนะคะ เราก็ต้องแบบ ต้องชิมดูก่อนนะคะ ต้องเด็ดดูเลยว่าต้นนี้คือมีความสุกมากแล้วก็แห้งมากพอหรือยังนะคะ ถ้าแห้งมากพอเนี่ยก็ลูกอื่นๆเขาก็จะสุกเหมือนกัน แต่สำหรับต้นนี้รู้สึกว่าจะยังดิบอยู่นะคะ พี่ตีจับดูแล้วเขายังมีความแข็งทั้งหมดเลย ยังไม่เจอหมู ดกมากเลย ต้นนี้นะคะ นี่เห็นไหมเป็นช่อเลย ดกมาก เนี่ยค่ะ ดกมากๆเลย ยังไม่สุก จะให้ดู นี่ค่ะ ต้นนี้ก็คือถือว่า ดกนะคะ ดูสิคะเป็นช่อเลย เป็นพวงเลย แต่ดูแล้วสีเขายังไม่สุกหรอกนะคะพี่ตีดูออกนะคะ ถ้าเขามีความสุกมีความแก่จัดเนี่ย เปลือกมันจะออกขาวๆ แต่อันนี้คือยังมีเห็นความเขียวอยู่ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเขาเป็นมะขามหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ตีแกะให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เป็นมะขามหมู จะให้ดูว่าหน้าตามะขามหมูเป็นยังไงนะคะพี่ตีแกะ กับต้นเลย เนี่ยค่ะ หน้าตาของมะขามหมู ซึ่งรสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส่วนตัวเนี่ยจะชอบมากอร่อยนะคะพี่ตีชอบทานที่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้แหละ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะลองหามา ลองทานดูลองชิมดูนะคะถ้าใครชอบแบบรสออกเปรี้ยวอมหวานแล้วก็จะมีความฉ่ำๆนิดนึงนะคะ อร่อยนะคะ แต่ว่าเราจะเก็บไว้ได้ไม่นาน นะคะ พอดีมือข้างนึงพี่ตียังถือกล้องอยู่ ผู้ช่วยไม่อยู่ เนี่ยค่ะ จะให้ดูด้านหลัง ต้นนี้ดกมากๆเลยนะคะพันธุ์สีทองนะคะดกมากนะคะเมื่อสักครู่ที่พี่ตีเด็ดมา กำลังอร่อยเลยสีนี้นะคะพี่ตีชอบมากนะคะ <coughs> จะบอกว่าอร่อยมากนะคะส่วนตัวเนี่ยจะชอบมากๆ เราก็จะ บ้วนเม็ดออก เดี๋ยวไปดูต้นถัดไปนะคะต้นนี้จะยังไม่สุกมากเท่าไหร่นะคะพี่ตีเจอแค่ลูกเดียวเองมะขามหมูนะคะ ก็ อีกประมาณ สัก10 วันน่าจะมีมะขามหมูเยอะสำหรับต้นนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆกันต่อนะคะ ทานไปด้วย คือต้นลูกนี้นะ ฝั่งนี้ยังไม่สุก ยังไม่เป็นหมู คือยังมีความดิบอยู่ นี่ ให้ดู ดกมากๆเลย สุกแล้ว ฝั่งนี้สุกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ตีจะเอาไปฝากคุณพ่อ คือที่ต่างจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะคนแก่เนี่ย ไม่รู้ว่าบ้านคนอื่นเป็นหรือเปล่านะคะ อย่างคุณพ่อคนตีก็อย่างคุณพ่อของพี่ตีเนี่ย เขาจะชอบทานมะขามกับข้าวเหนียวนะคะ ก็เขาจะทานหลังจากที่ทานอาหาร เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะใช้อย่างช่วงมะขามอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะทานมะขามพร้อมกับข้าวเหนียวเป็นการล้างปากนะคะ แทนของหวานอื่นๆนะคะ ซึ่งก็เห็นตั้งแต่คุณย่าแล้วแหละ แล้วก็มาเห็นคุณพ่อนะคะ ที่เขาชอบทานแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ดูแล้วท่าทางจะอร่อย เดี๋ยวพี่ตีก็คงจะต้องลองทานดูนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีพามาดูสวนมะขามหวานนะคะ มาดูวิธีการเลือกมะขาม หมูมะขามแล้วก็ดูความต่างของมะขามหมูมะขามดิบ และก็มะขามสุกนะคะ ว่าเขามีความต่างยังไงนะคะ ก็เป็นการ เลือกแล้วก็ดูวิธีแบบเป็นการส่วนตัวแบบง่ายๆ แบบบ้านๆนะคะ ที่ตัวเอง ใช้หาเก็บทานตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็จนปัจจุบันนะคะ แต่ว่าวิธีการเลือกขายเนี่ย เขาก็จะมีวิธีอื่นๆอีกเหมือนกันนะคะสำหรับส่วนตัวเนี่ยก็จะใช้วิธีที่ พาดูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ กด ติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ก็พี่ตีจะพยายามอัปเดตลงอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ มาเล่าแล้วก็มาพูดคุยแล้วก็พาไปเที่ยวในสถานที่บาง พื้นที่ที่แบบ น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นในจังหวัดที่พี่ตีอยู่ก็จะเป็นเพชรบูรณ์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพี่ตี มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจแล้วพี่ตีก็จะอัปเดตเล่าให้ฟังแล้วก็เจอกันอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านบน ดกมาก เห็นไหมคะ